ไม่ไม่
ไม่ใช่ครับ
Major
minor แคบลงอีกมันจะกลายเป็นคู่อะไรครับ
ไม่ค่ะต้องเป็นดิน
เป็น diminish
ใช่ครับเป็น
ดิน
diminished อันนี้เป็น diminished อยู่ แต่ว่าในโจทย์เขาต้องการ
เป็น
minor เพราะฉะนั้นเราทำยังไงกับตัวกลางได้ครับ
ก็ต้องเติม sharp
เติม
เติม sharp ใช่ครับ
ก็
อย่างเงี้ยข้อนี้จะเสร็จแล้ว บางข้อมันจะไม่สามารถเทียบกับ major scale ตรงๆได้ เราต้องแบบ เหมือนเอามาวัดอะเอามา เทียบกันว่ามันต่างกันยังไงแล้วถึงใส่เข้าไปได้
ครูครับเอ diminish ครูอธิบายใหม่อีกรอบหนึ่ง ตัวที่ห้า fifth นี่มันเป็นตัว E
ใช่ครับเป็นตัว E
ตัว E แล้วตัวล่างสุดตัว root เป็น E
ตัว root เป็นตัว A ครับ
แล้วเป็นตัว A
ใช่ครับ
พอเป็นตัว A เสร็จปั๊บถ้าเป็น diminish มันจะต้องเป็น
ก็ต้องกลายเป็น A sharp เพราะว่าถ้าเราใส่ A ปกติมันจะกลายเป็น perfect
อ๋อแต่ข้างบนเราลดไม่ได้
แต่ว่า ใน ข้างบนห้ามยุ่งเราไม่สามารถยุ่งกับตัวบนได้
ห้ามยุ่ง ฉะนั้นตัว
คือถ้ายุ่งกับตัวบนมันจะง่ายกว่านี้เยอะเลย
โอเค
แต่ว่าเราไม่สามารถยุ่งกับตัวบนได้
ฉะนั้นถ้าตัวบนมันไม่มีแฟลตตัวล่างก็เลยต้องเติม sharp
ใช่ครับ เลยต้องจัดการที่ตัวล่างแทน
อ๋อ โอเค
คืออยากให้มองเป็นลักษณะของความแคบกับความกว้าง
อ่าฮะ
ใช่ ยังไม่อยากให้ไปสนใจเรื่องเครื่องหมาย sharp เครื่องหมายแฟดว่ามันต้องใส่ sharp ต้องใส่ sharp ต้องใส่แฟดต้องใส่แฟดไม่ใช่ครับ
คือ
sharp flat เป็นแค่เครื่องมือ
ดูความแคบของมัน
ใช่เป็นเครื่องมือที่เราใช้ว่า แล้วเราก็เปรียบเทียบกันว่าเนี่ยมันแคบพอหรือยัง มันกว้างพอหรือยัง ถ้ามันยังแคบไม่พอ เราก็ทำให้มันแคบขึ้น
นะ
ในกรณีที่โน้ตตัวล่างใช่ไหมครับ สมมติโน้ตตัวบนมันอยู่ที่เดิมห้ามแก้ วิธีที่จะทำให้มันแคบคือเราต้องทำตัวล่างให้มันสูงขึ้น
อ๋อ
ใช่ไหมครับ มันก็ใช้เครื่องหมาย sharp อย่างอันนี้ ตัวล่างกับอันเนี้ยมันเราต้องกว้างขึ้น จะทำให้มันกว้างขึ้นต้องใช้แฟลต ให้มันกว้างขึ้น เดี๋ยวลองทำข้อที่เหลือลองงงๆกัน
อืม แต่ตัวเพราะแต่ว่าไอสเกลของ A sharp ไม่มี
ไม่มีครับ A sharp
เราก็เลยต้องเอาสเกล
major ไม่มี
A เข้ามา apply
ใช่มาเทียบเคียง ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
จริงๆมันก็สามารถเขียนได้นะสเกล A sharp major อ่ะ มันก็จะเป็นการเอาสเกล A major นั่นแหละ แล้วดันทุกอย่างสูงขึ้นครึ่งเสียง
ขึ้นไปอีก
ใช่ มันก็จะกลายเป็นโน้ต A sharp D sharp
เป็น
C double sharp อย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะเขียนได้เหมือนกัน แต่ว่ามันจะไม่มี key signature เพราะว่าในทางทฤษฎีแล้วมันไม่มีคีย์นี้อยู่ แต่ถามว่าจะเขียนออกมาเป็นสเกลได้ไหม ก็ได้ มันก็จะกลายเป็น G double sharp แล้วก็ A sharp เพราะว่า A sharp major กับ A major ต่างกันก็คือดันทุกอย่างขึ้นครึ่งเสียง เราจะคิดแบบนี้ก็ได้ หรือจะเอามาเปรียบเทียบกับสเกลปกติที่เรามีจดกันอยู่แล้วนะ มันไม่ต้องเขียนใหม่ ลองทำดูครับ แล้วเสร็จแล้วไอ้ข้อ 4 ข้อ 4 เป็นกุญแจฟา ก็จะข้อ 4 จะง่ายกว่า เพราะว่าเขาให้โน้ตตัวล่างมา
ลองครับ
เราเขียนอีก 2 ตัวข้างบนที่เหลือก็จบ
อืม